เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านเคยเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมที่ไปอยู่วัดหนังนะครับ แต่ก่อนท่านก็อยู่เป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ นี่เป็นพระผงเป็นพระศิวลีนะครับ เป็นเนื้อเกสรแล้วก็ว่านนะ299นะครับ แล้วก็เป็น สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ซอยเทิดไทย 59 นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆกลับมาที่วัดโคนอนอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมเคยพาเพื่อนๆมางานพุทธาภิเษกของทางวัดนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ มาดูกระแสวัตถุมงคล รุ่นบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างเรือนไทยวัดโคนอนนะครับ ว่ากระแสจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
มันเป็นยามจะเยอะกว่าพวกนั้นน่ะ คุณภาพยามันดีกว่า
จากปากซอยเข้าไปในวัดก็ ไม่ไกลมากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้าใครขี้เกียจเดินก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปก็ได้นะครับ โน่นเห็นประตูวัดอยู่นะครับ มองไปจากปากซอยนะครับ มาถึงแล้วครับ วัดโคนอนนะครับ ก็ นี่ครับ สร้างเรือนไทยวัดโคนอนนะครับ ก็กำลังดำเนินการสร้างนะครับ โอ้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ นี่ ใครจะมาทำบุญสร้างเรือนไทยวัดโคนอนก็มากันได้นะครับนี่ ทำบุญซื้อไม้สักทองตามกำลังศรัทธา ทำบุญ กระเบื้องปูพื้นตามกำลังศรัทธานะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ นี่ครับรุ่นบูรณปฏิสังขรณ์กุฏิหลวงปู่รอดหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนภาษีเจริญกทมนะครับ แล้วก็ ติดต่อร่วมบุญได้ที่ 0814231477 พระครูกบนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไป ชมวัตถุมงคล ว่ากระแสตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้มีพญาครุฑสวยด้วยนะครับพญาครุฑ นี่เป็นชุดเหรียญเงินนะครับ เป็นชุดก็จะมี เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ มีเหรียญอยู่กี่เหรียญเนี่ยเดี๋ยวนับดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ทั้งหมด8ชุดนะครับก็จะมีเหรียญ เป็นเหรียญนะ3เหรียญ แล้วก็เป็นพระผง แล้วก็ จะมีพระปิดตามี ตะกรุดอย่างนี้นะครับ เป็นชุดอย่างนี้คือ 9,999 นะครับ แล้วก็มีชุดนวะยกหน้าเงินทำบุญปฏิสังขรณ์กุฏิไม้เรือนไทยอายุกว่า200ปีอันนี้ 4,999 นะครับ ถ้าเป็นเงินก็ 7,000 นะครับ 7,999 ถ้าเป็นชุดนวะ ยกหน้าเงินนี่ก็จะ ราคา ต่ำลงมานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเนื้อทองแดง 61 นะครับ แล้วก็เนื้อทองฝาบาท 599 นะครับเนี่ย599แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะ 61 นะครับ 899 นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม มาตรงนี้เป็นเนื้ออัปปะก้า61ทำบุญ บูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิไม้เรือนไทยนะครับ ก็จะ799นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านเคยเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมที่ไปอยู่วัดหนังนะครับแต่ก่อนท่านก็อยู่เป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ นี่เป็นพระผงเป็นพระศิวลีนะครับ เป็นเนื้อเกสรแล้วก็ว่านนะ299นะครับ แล้วก็เป็น ว่าน108ปิดทองแท้นี้399นะครับ ปิดทองด้วยนะครับ เป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะครับกำลังนั่งอยู่นะครับ ถ้าแบบไม่ปิดทองเป็นว่านเป็นเนื้อว่านเนื้อเกสรแบบไม่ปิดทองก็299นะครับ จะมีทั้งแบบปิดทองแล้วก็ไม่ปิดทองนะครับ แล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นตะกรุด อุดมมวลสาร499ก็จะอุดชนโลง ถ้าอุดชนโลงนะ599นะครับอ๋อจะมีสองแบบนะครับสำหรับตะกรุด มีตะกรุดอุดมวลสาร499แล้วก็อุดชนโลงนี้599นะครับ แล้วก็มาปิดพระปิดตานะครับพระปิดตานี้จะมีสองแบบนะครับเพื่อนๆนี่มีสองแบบ แต่ราคาก็เท่ากันนะครับ499มี เป็นชื่อว่ารุ่นพิเศษนะครับมีสองแบบนะครับ แล้วก็มี พระพุทธเนื้อเกสรนี่99นะครับ แล้วก็มีพระพุทธเนื้อว่าน199แล้วก็มีพระมหา ปารมีไพรีพินาศ อันนี้ขนาด1 เซนติเมตรนะครับ เป็นแบบลอยองค์อันนี้499นะครับ แล้วก็มีแบบตั้งหน้ารถนะครับเป็นพระพุทธมหา ปารมีไพรีพินาศนะครับนี่999นะครับแบบตั้งหน้ารถ นี่ครับเพื่อนๆปิดตา มีพระปิดตานะครับ พระปิดตาก็จะมีลูกอม อยู่ด้านล่างด้วยนะครับพระปิดตา พระปิดตาก็จะมีปิดตาเนื้อว่าน299นะครับแล้วก็เนื้อเกสรนี่199เนื้อเกสรจะราคาถูกลงนะครับส่วนเนื้อว่านก็จะ299นะครับ ก็จะมีลูกอมเหมือนกันนะครับ แล้วมาตรงนี้เป็นพระปิดตาเนื้อเกสร ปิดเงิน ลูกอมนะครับ299นะครับ จะมีทั้งแบบ ปิดตา เนื้อเงินนะครับอ๋อเป็นเนื้อเกสรปิดเงินนะครับ299ส่วนปิดทองก็ ปิดทองนี้399นะครับมีสองแบบนะครับ แบบปิดเงินนี่299ปิดทองนี่399นะครับ แล้วก็มีครุฑลงยาตะกั่วจานมือนะครับนี้1,700นะครับ โหสวยนะครับนี่ มีครุฑลงยาแล้วก็มี ตะกั่วจานมือ ในชุดนี้นะครับ แล้วก็มี นี่เป็น เหมือนเหรียญหลวงปู่รอดกับหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็ พระพุทธรูป ประจำของทางวัดนะครับอันนี้ เล็กก็199ใหญ่249ล็อกเก็ตปี2564นะครับมีล็อกเก็ตมีเล็กๆนะครับ แล้วก็มีชุดครุฑนี่ก็ 2,000 นะครับชุดครุฑ มีทั้ง พระผง แล้วก็ล็อกเก็ตเป็นครุฑด้วยนะครับเป็นชุดนะครับชุดนี้ 2,000 นะครับ แล้วก็มีครุฑเนื้ออัปปาก้า800นะครับพร้อมตะกรุดนะครับแล้วก็ครุฑทองทิพย์599นะครับ มีครุฑอัปปาก้าแล้วก็ทองแดงนี้ 1,500 นะครับนี่ก็เป็นชุดนะครับ มีครุฑสองตนนะครับแล้วก็ลูกอมแล้วก็ มีเหมือนตะกรุดด้วยนะครับ มีชุด 1,500 นะครับ นี่ก็เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดนี้ ดอกเท่าไหร่อ๋อ มีเพียง89ดอกแต่ไม่รู้ราคานะครับ มี จานมือนะครับ ราคาอยู่ข้างใน อันนี้เป็น เป็นเหรียญ หลวงปู่รอดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่599นะลงยาสวยมากเพื่อนๆเป็นเหรียญเหมือนเหรียญเสมาเลยอ่ะเป็นเหรียญเสมา นี่599นะ แล้วก็มีเนื้อนวะนี่ จัดสร้างจำนวน100เหรียญเองนะเหลือไม่เยอะ นี่1,199นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ ผ้าป่ากองละ599นะครับ นี่เป็นเหมือนทองแดงลงยานะ แล้วก็มีทองแดงลงยาอันนี้599นี่ทองแดงลงยา แล้วก็มีแบบเป็นชุดนะครับ ผ้าป่ากองละ 2,566 บาทนี่ครับเป็นชุดก็มีใครอยากได้เป็นชุดก็ รู้สึกจะเป็นปี 2565 นะครับ มีปิดตาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นเหรียญ เหรียญนี่มี4เหรียญนะเพื่อนๆนี่ 2,566 บาทนะครับ แล้วก็หลวงปู่รอดนี่599นะครับ นี่หลวงปู่รอด599โอ้นี่ก็399นะครับ เป็นหลวงปู่รอด แล้วก็499นะครับเป็นเหรียญ น่าจะเป็นทองเหลืองแล้วก็ทองแดง ปัดทองหรือเปล่าอันนี้อ๋อทองทิพย์ทองทิพย์399ถ้าทองทิพย์นี่399ถ้าตรงนี้เป็น499นะ อันนี้499นะครับ แล้วปู่เอี่ยมนี่599นะครับ สวยนะครับออกแบบได้สวยมาก น่ามาเช่าเก็บบูชานะครับ ยกหน้าผ้าป่ากองละ599นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเหรียญทองแดงแล้วก็มี องค์หลวงปู่สีทองนะครับแล้วก็อันนี้399นะครับ เป็นเหรียญทองแดงเสมาสวยครับ นี่ครับเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์นี่ก็50 บาทเองนะเพื่อนๆสติกเกอร์นี่ สติกเกอร์แล้วก็มีชุดเหรียญเงินจำนวน เหลืออยู่20ชุดเองนะ 6,999 แล้วก็ชุดเล็กก็ 5,999 มีชุดใหญ่กับชุดเล็ก อันนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่หรือเปล่าแต่ดูมันเหมือนกันนะ มีชุดใหญ่กับชุดเล็กนะ นี่เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตา พระปิดตานี่499นะครับ มีลูกอมด้วยนะครับพระปิดตาเป็นไม้นะเพื่อนๆเป็นไม้มงคล โอ้มีเสือด้วย เสือหน้าสมิง599นะครับ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์พระปิดตานะครับ499เนื้อเงินนี้1,199นะครับ แล้วก็มีชุดนะครับชุดพระปิดตานี่1,500นะครับ นี่ปิดตา399นะครับมีเนื้อตะกั่วก็299เนื้อนวะ899นะครับ มาตรงนี้นะครับ5,999นะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนตะกรุดใหญ่ๆนะเพื่อนๆตะกรุดใหญ่ๆดอกละ9,999โอ้มีดอกละ 9,000 แล้วก็ 5,000 นะครับแล้วแต่เนื้อครับ แล้วก็มีเหรียญทองคำ1เหรียญยกชุด 100,000 นะครับถ้ายกชุดนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่เหรียญนี้สวยนะครับ อันนี้299นะครับ นี้299มีผิวลุงหน้ากากเงิน799แล้วก็ผ้าป่ากองละ599นะครับ โอ้นี่ก็สวย499นะลงยานะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคล ที่อยู่วัดโคนอน หลักๆก็จะมีพระปิดตาแล้วก็ เหรียญหลวงปู่รอดนะครับแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งท่านแต่ก่อนที่ท่านยังไม่ได้ไปอยู่วัดหนังนะครับท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อนๆอยากมาร่วมทำบุญนะครับมาทำบุญ สร้างเรือนไทยนะครับก็มาเช่าบูชาวัตถุมงคลก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี รูปหล่อเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะครับ 1,499 นะครับแล้วก็ หลวงปู่รอดนี่ก็ 2,499 นะครับ นี้ 8,999 นะครับ นี่พระศิวลี 2,999 นะครับ จะพามากราบ พระพุทธมหา บารมีไพรีพินาศนะครับ ไทยที่จะสร้างไปคืบหน้าไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะ50ได้แต่ยังไม่ 50ดีเพราะว่าข้างล่างมันยังไม่เสร็จดี
50เลยใช่ไหมครับ อ๋อนี่ด้านล่าง
ตรงนี้เป็นเรือนนอกแล้ว
ตรงนี้จะทำเป็นเรือนนอกเลยครับ
เรือนนอก
ครับ
เรือนนอกบริเวณนี้ทั้งหมด ก็จะประดิษฐานพระพุทธมหาปรมีแผ่นดินองค์จำลองไง
อ๋อที่มาหล่อวันนั้นเหรอครับ
รวมถึงพระปิตาใช่ที่หล่อเพิ่งจะหล่อไปแล้วก็โคด้วยจะอยู่เรือนนี้ทั้งหมดเวลาโยมมาสักการะปิดทองก็จะได้ปิดทองกันที่เรือนนี้
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเรือนนอกไง
อ๋อเป็นเรือนนอก
เรือนนอกเรือนในเรือนหน้าเรือนบน
แล้วก็มีชั้นบนอีกใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เป็นไม้สักเลยอาจารย์
ไม้สักทอง
โอ้
ข้างบนจะเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมคืออเนกประสงค์เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยอะไรด้วย
เป็นเหมือนศูนย์รวมเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ
พระพุทธองค์จริงก็เพิ่งจะประดับไป รับวันวิสาขะ ทรงเครื่องให้ท่านเพิ่งจะทำไปเพิ่งทำ
นี่เหรอครับ อ๋อครับผม
ติดเองไงไม่ได้จ้างใครเขาหรอกติดเองหมดเลย <laughs> ที่แขนที่เครื่องทรงท่านนะพยายามจะ
อ๋อปิดเอง
ส่งเครื่องให้ท่านรับวิสาขะ
FC ที่จะมาร่วมบุญ สร้าง เรียกว่าเป็นกุฏิเรือนไทยหรือเปล่าครับ
ใช่เรือนไทยวัดโคนอน
เรือนไทยวัดโคนอนก็มาได้นะครับหรือว่าอยากมาทำบุญมาเช่าวัตถุมงคลก็เป็นเหมือนกันมาร่วมสร้างเหมือนกันนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆ ชมวัตถุมงคล ก็จะพา ไปกราบรูปหล่อเหมือน หลวงปู่รอดและก็ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ บนนี้ก็จะมี ประดิษฐาน องค์รูปหล่อหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดแล้วก็ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ และตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับแล้วก็ หลวงพ่อสายหยุด อดีตเจ้าวาดวัดโคนอนเหมือนกันนะครับหลวงพ่อสายหยุดนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมีเวลา ก็แวะมาได้นะครับที่ วัดโคนอนนะครับ มาร่วมสร้าง เรือนไทยวัดโคนอนนะครับ ผมว่า เสร็จแล้วนี่ยิ่งใหญ่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวจะ มา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับถ้า เรือนไทยเสร็จนี่แต่คงต้องใช้เวลานะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ